Pull up เป็นท่าที่ผมชอบมากที่สุด และผมฝึกบ่อยที่สุด วันนี้มาดูนะครับว่า pull up แต่ละแบบเนี่ยได้กล้ามเนื้อส่วนไหนกันบ้าง Let's go ท่าแรกคือ normal pull up นะครับผมก็คือจับบาร์กว้างกว่าไหล่เล็กน้อยนะครับผมมุมนี้เนี่ยจะใช้กล้ามเนื้อบริเวณ trapezius เนี่ยเยอะมาก และก็ใช้กล้ามเนื้อปีกเยอะมากอีกเช่นกันนะครับผมก็คือถือว่าเป็นมุมหนึ่งที่ได้หลังโดยรวมที่ดีมากๆเลยนะครับผมฝึกท่านี้เป็นท่าเริ่มต้นจะดีมากๆครับ ต่อไปคือมุม chin up นะครับผมหรือมุมหงายมือนั่นเอง เราจะจับแคบเราสามารถที่จะดึงให้ศอกเนี่ยเข้ามาใกล้ลำตัวได้มากที่สุดเลย มุมนี้เป็นมุมหนึ่งที่ใช้งานกล้ามเนื้อปีกได้ดีมากๆ แต่มุมนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้กล้ามเนื้อ biceps เนี่ยเข้ามาช่วยได้เยอะเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากใช้งานปีกให้เต็มที่นะครับผมเราควรที่จะเกร็งกล้ามเนื้อปีกเพื่อที่จะดึงตัวขึ้นไป มากกว่าที่จะใช้แขนในการดึงขึ้นไป มุมต่อไปนั่นคือมุม wide grip pull up หรือว่ามุมที่จับกว้างมากๆนั่นเองนะครับผมซึ่งมุมนี้เนี่ยใช้การกล้ามเนื้อปีกเนี่ยไม่เยอะมากนะผมแต่ยังคงทำงานอยู่ดีนะครับผมจุดหลักๆของมันคือจะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณ trapezius นั่นเองนะครับผมรวมถึง teres major หรือว่ากล้ามเนื้อบนปีกไปอีกทีหนึ่งนะครับผมทำให้หลังเราเนี่ยด้านบนเนี่ยมันจะดูกว้างมากๆนั่นเองนะครับ ต่อไปนั่นคือ Australian Pull Up มุมนี้เป็นมุมที่ทำให้เราเนี่ยดึงได้ง่ายหน่อยนะครับผมเนื่องจากน้ำหนักที่รับจะเบากว่า ซึ่งมุมนี้เนี่ยจะทำให้ใช้กล้ามเนื้อหลังโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับผมทั้ง trapezius และก็กล้ามเนื้อปีกด้วยนะครับผมซึ่งท่านี้แนะนำให้ฝึกเนื่องจากว่าเราควรจะมีการดึงในแนวด้านหน้าลำตัวด้วย เพราะงั้นควรจะฝึกทั้ง 2 มุมเพื่อให้มีความแข็งแรงในการดึงทุกๆ ด้านนั่นเอง